สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ไชโป๊ผัดไข่ค่ะ ไชโป๊หวานนะคะ ยายล้างแล้วค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ไข่ก็จะมีสองแบบค่ะ พอดีมันมีเหลือในตู้เย็น ไข่ไก่เหลือแก่นเดียวค่ะ ยายจะใส่ไข่สามลูกนะคะ มีกระเทียมสับค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ เปิดเตาแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ กระเทียมสับนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ ยายจะผัดกินง่ายๆเลยค่ะกับข้าววันนี้ กระเทียมเราเหลืองแล้วนะคะ ใส่ไชโป๊ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยายใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวนิดนึง ผงนัว น้ำตาลทราย ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดให้ไข่สุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ยายชิมรสชาตินิดนึงนะคะ รสชาติเราได้แล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ ทานกับข้าวต้มเลยค่ะ แต่ยายจะทานกับข้าวสวยค่ะ ยายชอบทานค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ไชโป๊วผัดไข่ก็เสร็จแล้วนะคะ ทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านค่ะ ฝากกดติดตามให้ยายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ